โอ้โหมาแล้วจ้าใครที่สอบถามซอมานะคะว่าอยากได้แค่3องค์พอ3บาท3องค์พอมีไหมครับซอค่ะมามุงตรงนี้มีทั้งลายถักทอและลายแบบปล้องพูดเลยว่าทุกคนต้องเลือกไม่ถูกแน่นอนเพราะว่ามาทุกลายคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะคะทั้งตันและโปร่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอันไหนที่เหมาะกับเราไปค่ะจัดไปเส้นแรกสำหรับรูปร่างคนที่เป็น body ค่อนข้างอวบถึงหนุ่มร่างใหญ่ซอขอแนะนำลายนี้ค่ะคดกิจทรงเครื่องลายเขาจะมีความโปร่งเล็กน้อยความยืดหยุ่นจะดีกว่าลายถักทอและที่สำคัญใครที่ตัวร่างใหญ่ใส่แบบนี้คือเหมาะมากมากลายต่อไปถือว่าเป็นลายค่อนข้างตันนิดนึงนะคะสไตล์ปล้องอันนี้ก็เป็นทองแบบมันเงาใครชอบสีทองสุกๆแนะนำลายนี้เอาหวายห้อยแบบ3องค์คนผิวขาวใส่ขึ้นคนผิว2สีใส่ขึ้นความยืดหยุ่นเลิศเส้นต่อไปลายยอดนิยมไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอค่ะ <coughs> ลายเบนตันกึ่งโป่งค่ะลายนี้แต่ไม่แนะนำให้ใส่นอนนะคะใครที่ชอบถอดสร้อยคอออกเนี่ยอันนี้แนะนำให้ใช้ลายนี้นะจ๊ะนี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งกระดูกมังกรจะมีความพ่นทรายเบาๆใส่แล้วขึ้นคอมากคนผิวคล้ำผิวดำใส่ได้เลิศขึ้นคอมากขาวดำใส่ได้หมดค่ะผิวไหนใส่ได้หมดสีตรองคล้ายๆลายเบนแต่ว่าจะมีหน้ากว้างที่เล็กกว่าเบนเล็กน้อยแต่มีความยืดหยุ่นดีแต่ที่สำคัญตัดลายเล่นแสงเวอร์มากชอบหวือหวาวู่ว่าฟู่ฟ้ามนะลายนี้ค่ะยืดหยุ่นได้ดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะอีกลายหนึ่งค่ะ6เสาตัน6เสาตันและ4เสาตันเป็นลายค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ6เสาตันจะเป็นแบบกลม4เสาตันจะเป็นแบบเหลี่ยมซึ่งมีความเล็กใกล้เคียงกันมากดึงอย่างไรก็ดึงไม่ขาดกระชากอย่างไรก็กระชากไม่ขาดนะคะใครที่อยากจะรู้ว่าตันแบบไหนลูกค้าเรามาเปรียบเทียบใส่กันดูนะคะว่าที่หน้าร้านของเราเนี่ยมีให้เลือกทุกแบบตั้งใจคัดมาสำหรับคนรักพระโดยเฉพาะเลยค่ะใครมียอดออมตัดยอดออมใครมีเงินสดจัดเลยค่ะรูดบัตรได้ด้วยนะจ๊ะสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok เพื่อทักหาเราสั่งซื้อผ่านทางแอดมินที่น่ารักของเราเลยนะคะรักสิริคลองหลวงตั้งอยู่ปทุมธานีคลอง2นะจ๊ะ